สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ผมก็จะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามของรัสเซียที่บุกยูเครนนะครับว่าเราจะได้ผลรับ กระทบอะไรบ้างสำหรับตลาดน้ำตาลนั้นว่าจะทิศทางจะเป็นอย่างไรจะได้รับผลกระทบมากหรือน้อยอย่างไรนั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มาดูกันที่ตลาดน้ำตาลโลกไม่ได้เข้มแข็งมากนัก ยิ่งเมื่อมีเหตุการณ์รัสเซียบุกยูเครน ตลาดน้ำตาลโลกก็จะยิ่งหวั่นไหวไปกันใหญ่นั่นเองครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้รัสเซียกับยูเครนเป็นประเทศหลักที่ผลิตน้ำตาลจากบีทได้เพียงพอกับความต้องการที่ใช้น้ำตาลในประเทศของเขานั่นเอง หลังจากปี สองพันสิบสี่ ซึ่งรัสเซียเข้ายึดครองไครเมีย รัสเซียก็พัฒนากระบวนการผลิตบีทให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยปัจจุบันพบว่ารัสเซียมีพื้นที่ปลูกบีทประมาณ หนึ่ง ล้านเฮกแตร์ หรือ หกจุดยี่ห้า ล้านไร่นั่นเอง ขณะเดียวกันผลผลิตบีทก็เพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบ ตัน คือจาก ยี่สิบ ตันก็คือเฮกแตร์นั่นเอง เป็น สี่สิบ ตันหรือเฮกแตร์นั่นเอง นั่นก็จะส่งผลให้นับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เป็นต้นมารัสเซียผลิตน้ำตาลได้ก็ประมาณ หก ล้านตัน และก็เพียงพอกับความต้องการที่จะใช้ภายในประเทศ โดยไม่ต้องมีการนำเข้าน้ำตาลจากต่างประเทศนั่นเอง อย่างไรก็ตามช่วงปีการผลิต สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด กับ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ก็พบว่าผลผลิตบีทต่อเฮกแตร์ลดต่ำลง ส่งผลสต็อกน้ำตาลของรัสเซียปรับตัวลดลงโดยคาดว่าประมาณเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสอง ปริมาณสต็อกน้ำตาลของรัสเซียจะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดการบริโภคทั้งปี โดยภาครัฐเข้ามากำกับไม่ให้มีการขึ้นราคา และก็พยายามที่จะนำเข้าน้ำตาล ถึงกระนั้นกระบวนการขนส่งน้ำตาลก็ได้รับผลกระทบจากสง- สงครามเช่นเคย แม้รัสเซียจะมีน้ำตาลเพียงพอบริโภคภายในประเทศจากการผลิตบีท แต่ก็พบว่าเมล็ดพันธุ์บีทมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องมีการนำเข้าทุกปี และเชื่อว่าการคว่ำบาตรเศรษฐกิจของรัสเซียจะส่งผลต่อการผลิตบีทของรัสเซียในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งรัสเซียอาจจะหันไปพัฒนาสายพันธุ์บีทของตัวเองก็เป็นไปได้ตามที่เราวิเคราะห์มานี้ก็น่าจะพอเป็นไปได้ในแนวทางนี้นี่เองครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดและก็ติดตามให้กำลังใจทางช่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวคราวครั้งใหม่ๆต่อไปสำหรับชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ